วันนี้เราก็มาเก็บกระถินอีกแล้วนะคะ โอ้โห มีแต่ยอดงามๆเลย วันนี้นะจ๊ะ ดอกแล้วเนาะ นี่ ยอดอวบๆ กินกับตำแครอท ถ้าจะพูดว่าไปกินกับเอ่อส้มตำเราก็ไม่มีมะละกอเนาะ นี่นะคะ กระถินฝรั่งรอรอรออ้าวไม่ใช่ กระถินฝรั่งยอดอวบอวบโอ้ยฝรั่งรอรออุ้ย เจ้าคือใคร ฝรั่งรอรอรอหมดแหละเนาะฝรั่ง อืม นี่นะจ๊ะ อากาศก็ยังไม่ นี่เท่าไหร่ ใช่หมดเลย นี่ สวนส่วนตัวเราอะนะ ตอนนี้เขาก็เริ่มปลูกข้าวโพดแล้ว นี่ อันนี้ก็จะปลูกข้าวโพด นี่นะคะ บรรยากาศ ข้าวโพด ทั้งสองฝั่งต่อไปก็จะเป็นป่าข้าวโพดขึ้นงามๆ เดี๋ยวเก็บยอดกระถินก่อน เดี๋ยวเขาก็มาตัดให้วัวตรงนี้ สวยๆ ไม่มีแมงอะไรกินเลยเนาะ คือมาดีเท่นาน ว่าตัวอะไรเนี่ย ทำอะไร นี่นะคะ สวนผักส่วนตัวของเรา นี่ยอดกระถินนะคะ ยอดกระถิน เอากำเดียวพอ ไปกินกับส้มตำหรือไปกินกับยำก็ไม่รู้เย็นนี้ยังไม่รู้นะคะ โอ้ย ตัวอะไรนี่ ยอดบวบฉันขอ นี่นะคะเริดเขากำลังจะดอก เอากำเดียว ฉัน งามมาก เข้าไปอีกใกล้ๆ ชุบ นี่เก็บบรรยากาศมาให้ชม อืม ได้กำเดียว เอากำเดียวพอ ไปเยอะกินไม่หมด นี่นะจ้าพอละยอดสวยๆทั้งนั้น นี่นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย